สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็ได้มาปลดล็อกให้กับตัวเองนะคะ ต้องขอบคุณสำหรับโค้ชอาร์มแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือครูฝนนะคะ ที่ทำให้พลอยได้มีโอกาสมาอยู่บนโลกออนไลน์แห่งนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะพลอยต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อพลอยนะคะ แล้วก็เป็นทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการเจาะบ่อบาดาลนะคะ ซึ่งอันนี้พลอยจะเป็นคนทำเองเลย แล้ววันนี้นะคะเป็น อี พี แรกนะคะของพลอยก็ฝากคำติชมด้วยนะคะ ก็ให้เป็นกำลังใจให้กับพลอยด้วยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้นะคะ วันนี้นะคะพลอยอยากจะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ที่ทำให้พลอย ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ในอาชีพของพลอยได้ยังไงนะคะ วันนี้พลอยอยากจะมาแชร์ให้กับ ทุกคนนะคะที่เข้ามาหรือว่าอาจจะมีกำกำลังท้อใจหรือว่ายังไงเนี่ยก็สามารถที่จะ นำไปใช้ได้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะสำหรับพลอยนะคะ ก็ การ กว่าจะผ่าน เหตุการณ์ต่างๆไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ มันก็มีอยู่ คือพลอยจะมายกตัวอย่าง แล้วก็แชร์อยู่สักสามข้อนะคะ อย่างแรกเลยก็คือความล้มเหลว ค่ะ ทุกคนเจอมาหมดเลยค่ะ ความล้มเหลว ไม่ว่าใครก็ตามทำอะไรก็ช่าง จะผ่านจุดแรกไปได้ก็คือความล้มเหลวค่ะ ความล้มเหลวเนี่ย คือ สิ่งแรกเลยคือให้เราคิดบวกพลอยจะเป็นคนที่คิดบวกมากค่ะ คือบอกได้เลยว่าคิดบวกมากๆ บางเรื่องนะคะ ที่ คนอื่นเขาอาจจะฟังว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่อะ แต่สำหรับพลอยไม่ใช่นะคะ พลอยนี่จะ เป็นคนที่คิดบวก แล้วก็ ทุกอย่าง จะเป็นสเต็ปที่ว่า ทำให้พลอย นะคะ ทุกอย่างนะคะ ทำให้พลอยนะคะ มีความรู้สึกว่า ก้าวผ่านไปได้นะคะ เราคิดบวกนะคะ <laughs> ค่ะ จริงๆวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ตอนแรก โอ้โห คือ คือพลอยพยายามที่จะก้าวผ่านปลดล็อกตัวเองให้ได้นะคะ วันนี้ต้องมีสติอยู่ที่นี่นะคะ แล้วพลอยอยากจะแชร์ ประสบการณ์ของพลอยนะคะ ก็คือความล้มเหลวอันดับแรกเลยนะคะ แล้วพลอยก้าวผ่านมาได้ไง ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้ อันนี้คือย้ำเลยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พลอยผ่านมาได้ มันจะเป็นบันไดก้าวแรกที่พลอยก้าวผ่านไปได้ ความล้มเหลวบางคนนะคะ เจอความล้มเหลว แล้วกลับมารู้สึกว่าท้อแท้ใจ แต่พลอยไม่ใช่ค่ะ พลอย ใช่ว่าเราท้อแท้ใจ แต่เราต้องก้าวผ่านจุดนั้นออกมาให้ได้ นะคะ ความล้มเหลวมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง มันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ แล้วพลอยก็จะทำ ทำต่อไปค่ะ คือ มันเกิดความล้มเหลว ปลายทางของเรามันจะมีอยู่สองข้าง สองทางนะคะ ทางแรกก็คือเราทำไปแล้วประสบความล้มเหลว ส่วนทางที่สองก็คือเราทำไปแล้วทำให้เราประสบความสำเร็จ แต่เผอิญ ชีวิตของเราอะเราทำมาทุกอย่าง ทำมาทุกขั้นตอนลงมือมาหมดทุกอย่าง แต่ปรากฏว่า เรามาเจอความล้มเหลว แล้วเราจะทำยังไง สำหรับพลอยนะคะ พลอยก้าวข้าม ก้าวผ่านตรงนั้นมาก็คือ พลอย กลับมาเริ่มต้นทำใหม่ค่ะ แล้วเมื่อมันเป็นบันไดขั้นแรก เมื่อเรากลับมาเริ่มต้นทำใหม่ เมื่อเรามาทำใหม่ แต่ผลลัพธ์มันจะไม่เหมือนเดิมค่ะ เพราะพลอยรู้ว่าเหตุ เหตุที่ทำให้พลอยล้มเหลวมันคืออะไร พลอยจะไปแก้จุดนั้นค่ะ พลอยจะไปแก้ตรงนั้น ทำให้พลอยได้รู้สึกว่า เออ จริงๆแล้วมันผ่านไปได้นะ เราไปแก้ตรงนั้น พอเรามาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผลลัพธ์มันไม่เหมือนเดิมค่ะ มันทำให้เราก้าวสู่ความสำเร็จไปได้ อันนี้คือสิ่งแรกค่ะ คือเราต้องก้าวผ่านให้ได้ เราไม่ต้องกลัวค่ะ เราต้องก้าวผ่านไปให้ได้ สู้ๆค่ะ สำหรับคนที่ อาจจะทำอะไรแล้วเกิดความล้มเหลว แต่นั่นเป็นบันได บันไดแรกค่ะ ที่เราจะก้าวไปให้ได้ บันไดนั้น แล้วก็ความล้มเหลวเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมี จะล้มเหลวมากี่ครั้งก็ช่าง จะล้มเหลวหลายๆครั้ง แต่มันเป็นเกราะที่ดีค่ะ ที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ ยิ่งเราล้มเหลวมากเท่าไหร่ เราก็จะรู้ปัญหาจุดต้นกำเนิดของมันที่ทำให้เราล้มเหลว มันอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วเราก็จะไปแก้ไขจุดนั้น แล้วเราก็ทำต่อไปค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆ จนไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะว่า บอกแล้วค่ะว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ งั้นเราไม่ต้องกลัวค่ะ เราทำมันต่อไปนะคะ แล้วเราจะไปสู่ความสำเร็จเอง ส่วนสิ่งที่สองค่ะ ที่พลอยนะคะ อยากจะแชร์และแบ่งปันให้นะคะ ก็คือ การดูถูกคน เอ้ย ไม่ใช่อ่ะ คำของคนดูถูกนะคะ ขอโทษพูดผิด ที่เขาจริงๆแล้วเขาดูเรา ดูถูกเราอะค่ะ ดูถูกเรา คำเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำ คำที่ทำคอยเสียดแทงจิตใจของเรา ทำให้เราก้าวต่อไปไม่ได้ อาจจะโดนคนนั้นว่า อาจจะโดนคนนี้ว่ายังไงก็ช่าง มันจะวนเวียนอยู่ในหัว แต่สำหรับพลอยไม่ใช่ค่ะ พลอยคิดบวก พลอยคิดบวกคือพลอยไม่เคยใส่ใจเลย ไม่เคยใส่ใจเลยค่ะ แต่พลอยคิดแค่ว่าคนที่เขาดูถูกคำพูดเหล่านั้นนะคะ มันจะคอยผลักดัน ผลักดันให้พลอยก้าวต่อไป แล้วพลอยจะพิสูจน์ตัวเองให้เขาได้เห็นว่าจริงๆพลอยสามารถทำได้ ทำให้เขาเห็นได้ แล้วพลอยจะไปลบคำดูถูกของเขาเหล่านั้น ที่เขาคอยดูถูก ซึ่งเราไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าให้เราคิดว่าคำดูถูกของเขาเหล่านั้นนะคะ ผลักดันให้เราก้าวผ่านไปได้ค่ะ ให้เราก้าวผ่านไปได้ ให้เราผ่านไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็อยากจะแชร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันสุดท้าย อันนี้เป็นสิ่งที่ก้าวผ่านไปได้ยากมากนะคะ แต่ทุกอย่างค่ะ ถึงแม้ว่าจะก้าวผ่านได้ง่ายหรือได้ยากนะคะ มันอยู่ที่ความคิดของเราค่ะ เราต้องคิดบวกอย่างเดียว เราคิดบวกแล้วเราต้องสู้ และเราจะไม่ จะไม่ท้อถอย เราต้องทำ ทำ ทำค่ะ สิ่งสุดท้ายค่ะ คือความท้อแท้ ความสิ้นหวัง มีค่ะ สำหรับพลอยก็คือ เวลาเราทำงานเราท้อแท้ ทุกอย่างมันเข้ามาประเดประดังเข้ามาหมด ณ จุดนั้นเรารู้เลยว่าอารมณ์มันเป็นแบบไหน ทุกอย่างมันจะสิ้นหวัง หมดหวัง หนทาง มันไม่มีประตูเลย มันไม่มีประตูไหนเลยที่เราจะก้าวผ่านไปได้ มันไม่มีเลย แล้วเมื่อมันไม่มีหลายคนนะคะ มองไม่เห็นหนทาง ไม่รู้จะก้าวผ่านไปได้ยังไง คือก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องที่ ที่เลวร้ายขึ้นมาได้นะคะ เพราะความท้อแท้นี่แหละค่ะ แต่ถ้าเราคิดบวกค่ะ ความท้อแท้ทุกคนมี แต่เราจะรับมือกับมันได้ยังไง เราต้องคิดให้ช้าค่ะ ทุกคนผ่านไปได้ ทุกคนมีหนทางที่จะก้าวผ่านไปได้แน่นอน สำหรับพลอยนะคะ เวลาที่พลอยท้อแท้หรือพลอยรู้สึกว่าพลอยทำไม่ได้ มันมีอะไรที่ประเดประดังเข้ามาเยอะแยะมากเลย ในวินาทีนั้น ในเวลานั้น พลอยรู้สึกว่าทุกอย่างมัน มันทำให้ ให้ทางมันตันไปหมดเลย มันมองไม่เห็นอะไรสักอย่าง สิ่งที่พลอยทำ คือพลอยกลับมามองตัวเองค่ะ แล้วพลอยเอาตัวเองไปวางไว้อยู่ข้างหน้า เอาไปวางไว้อยู่ที่อนาคตอะค่ะ คือจินตนาการไปเลยว่า คือพลอยปฏิบัติเลยนะคะ จินตนาการไปว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ฉันต้องผ่านมัน ฉันผ่านมันไปแล้ว คือเราพลอยกลับมามองตัวเองณจุดนี้ค่ะ วันนี้ค่ะ ที่พลอยทำ คืออีกหนึ่งเดือนข้างหน้า หรืออีกหนึ่งปีข้างหน้า อีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าก็แล้วแต่นะคะ แต่คือพลอยเอาตัวเองจากปัจจุบันไปไว้ที่อนาคตเลยค่ะ แล้วพลอยก็ทำให้ตัวเองเหมือนกับว่าพลอยอะไปยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนกับว่าหนึ่งเดือนข้างหน้าพลอยก็จะคิดว่าหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยมาดูตัวเองตรงวันเนี้ยมันได้ผ่านไปแล้ว แต่ทั้งๆที่ปัจจุบันเรื่องนี้ยังไม่ผ่านไปเลยนะคะ แต่พลอยอะคิดว่ามันผ่านไปแล้ว และมันผ่านไปได้ค่ะ คือจริงๆแล้วมันไม่มีมันกฎของโลกอะค่ะ มันเดินไปอยู่ทุกวันทุกวัน มันไม่มีว่ามันจะหยุด โลกมันไม่ได้หยุดหมุนในวันที่เราท้อใจค่ะ แต่ตัวเราอะหยุดเอง คือมันไม่ได้หยุดหมุนเลย กฎของโลกก็คือมันมีพรุ่งนี้ มันมีทุก มันมีพรุ่งนี้ทุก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 วัน มันมีพรุ่งนี้ตลอดค่ะ ฉะนั้นก็ความท้อแท้ก็คือพลอยจะเอาตัวเองไปอยู่ข้างหน้า จินตนาการไปเลยค่ะ ว่าตัวเองอะยืนอยู่ตรงนั้น แล้วมองกลับมา ว่าเอ้ย ฉันทำได้แล้วนะ ค่ะ แล้วเรา แล้วพลอยก็จะเป็นคนที่คิดบวก ทำคิดช้าค่ะ คิดให้ช้า เรื่องราวที่ผ่านมาพลอยจะ พลอยจะช้าลง แต่ถามว่าทำไหม พลอยยังทำเหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยๆ แต่ความคิด คิดให้มันช้าลงค่ะ แล้วปัญหาต่างๆ ที่มันผ่านเข้ามา พลอยก็จะเห็นว่า เออ ตรงนี้มันทำให้เราท้อ เราแก้ตรงนี้ ผ่านไป ตรงนี้มันทำให้เรามีปัญหา เราแก้ตรงนี้ คือถ้าเราทำให้ตัวเองช้าลงอะค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าเราทำให้ตัวเองช้าลงนะคะ เราจะมองเห็นปัญหาค่ะ แล้วเราก็จะแก้ได้ทีละจุดละจุด แล้ววันหนึ่ง เราก็จะไปยืนอยู่ตรงจุดนั้น ที่เราจินตนาการไว้ พลอยก็ไปยืนอยู่ตรงจุดนั้น แล้วก็หันกลับมามองว่า เออ เราก็ทำได้นะ เราทำได้ เราทำผ่านไปแล้ว คือมันผ่านไปแล้ว มันทำให้ความรู้สึกท้อแท้ท้อใจกลายเป็นพลัง ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่พลอยอยากจะ จะแชร์และแบ่งปันให้กับคนที่เข้ามามาดูนะคะ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกของพลอยนะคะ ยังไงก็ฝากติชมด้วยนะคะ ทุกคนมีครั้งแรกเสมอนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ยินดีนะคะ ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วย แล้วเจอกันใหม่นะคะ ใน อี พี หน้า ยังไงวันนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบา ย